แตกแล้วทุเรียน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มา
มารีวิวการปอกทุเรียนแบบไอรอน
ใช่ครับ
ไอรอนอะไร เอาเปิดหน้ากาก
ไอรอนแมน
IRONMAN นะครับ โอเค เอาไป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
อ่ะ แตก แตกแล้วทุเรียน เก่งมากเลย IRONMAN
ขอลองจับดูสิ ขอลองจับหน่อยแม่
ครับ
จับตรงนี้ไม่หนาว
เจ็บไหมอุ้ยถุงมือ IRONMAN จับหนามไม่เจ็บเลยเหรอลูก ไม่เจ็บเลยเหรอครับ อืม IRONMAN เก่งขนาดนี้เลยเหรอ IRONMAN
ฮะ
ลูกนี้ให้แม่ด้วย ว้าว สุดยอด เยี่ยมมากเลยมี
มีเม็ดด้วยอ่ะ
มีลูกเป็น IRONMAN มันดีอย่างนี้นี่เอง โอ้โห ทำทุเรียน
แม่กินทุเรียน
อร่อยไหม IRONMAN อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อร่อยนะครับ แม่ก็อยากกินบ้าง ชิมลูกนี้นะ ชิมหน่อย
ไม่ชอบกินลูกนี้อ่ะ
อืม
ชอบกินเลย
อืม อร่อย อร่อย
เอาทิ้งตรงไหนอ่ะ
อืม อร่อยมากๆเลย
เอาทิ้งตรงไหนอ่ะ
อืม
ทิ้งอ่ะ
เออ
เอาทิ้ง
นี่ไงในถุงเลยครับ นี่เลยครับใส่ถุงเลย
ไม่ชอบลูกนี้อ่ะ อ่ะ
รู้สึกหวาน หวานอันนี้หวาน
อร่อยอร่อย
อร่อยนะครับ
เหลือง
มันมีแต่ IRONMAN
ครับ
ลูกนี้ด้วยครับ
ไม่เหรอครับ
ครับ ลูกนี้ด้วยครับ
รู้หมดเลยเหรอครับ
ครับปอกหมดเลยครับ ว้าว สุดยอด โอ้โห มี IRONMAN ดีจริงๆเลยได้กินไอ้ทุเรียนมีคนผ่าทุเรียนให้ ใช้พลังปอกผ่าทุเรียนนี่เลยเนาะ แม่ก็เป็นหน้าที่แค่แกะอย่างเดียวใช่ไหมครับ อืม IRONMAN ช่วยผ่าทุเรียนให้หน่อย สุดยอดเรียบร้อย
เอาน้องล่ะ
หมุนไปข้างในก็ โอ้ ลูกสุดท้าย
เออบทอะไรเนี่ย
เดี๋ยวไอ IRONMAN จะผ่าทุเรียนให้นะครับ ก็จะทำเค้ก อ่า IRONMAN
เอาเสียงยายไปเนี่ย
ครับ
ปล่อยพลัง
เอาตัดมาเลยไหม
จับได้ครับ เจ็บไหม ไม่เจ็บหรอ โอ้ เก่งมากเลย
ทำไมชอบตรงนี้อ่ะ
ครับ เอาให้ยายสิ ให้ยาย เอาไหนให้ยายกิน
ตรงนี้เลย
มันใหญ่ๆ
เอาอันนี้อันนี้ดีกว่า นี่เอ็มไม่ชอบ
อืม อืม
ตรงนี้เอ็มก็ชอบ ลองลองกันดู อืมอร่อย
อร่อยเนาะ ทุเรียนแรกปีนี้ของเรา อืมโอเค
เอ้ยมีทุเรียนเต็มเลยอ่ะ
เต็มเลยนะครับ IRONMAN รีวิวทุเรียนใช่ไหมครับ เป็นไงบ้างครับ ทุเรียนแรก
อร่อย
อร่อยมากเลยครับ หวานไหม หวานมันเลยใช่ไหมครับ หอมไหม หอมหรือเหม็น
หอม
หอมใช่ไหม
หอมด้วยเหม็น
ไม่เหม็น ตอนกินอ่ะหอมใช่ไหมครับ เพราะ
หน้าแบบนี้เหรอ
เอาจะกินยังไง อ่ะถ้าถ้าหน้าอย่างนั้นกินยังไง อย่างเงี้ย นี่ไง ไม่ใช่ นี่ไง อ่า อย่างนั้นแหละ IRONMAN อร่อยไหมอร่อย มันไม่อร่อยไหม IRONMAN หน้านั้น
อืม
อร่อยไหมครับ
มันติดคอเลย
มันจะติดคอเหรอครับ
แม่
เป็นยังไงบ้างครับทุเรียน
อร่อยมากครับ
อร่อยมาก ทุเรียนแรกของปีนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันหวาน
หวานอร่อย
ที่สุดเลย
ไม่สุดเลยถ้าใครอยากกินทุเรียนก็จะ
ก็ไปซื้อที่ร้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไม่ใช่ซื้อที่ตลาดนะครับ
อ๋อ ที่ตลาดใช่ไหมครับ
แล้วไปแล้วคลิปนี้ไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์แล้วกดกระดิ่งก็จะได้ทำคลิปแบบต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
IRONMAN ปล่อยพลังเหาะเหาะไง